สวัสดีครับตูนนะครับนายณรงค์ยศเชิญวิริยกุลครับรับบทเป็นนิวครับ
Character ของนิวเป็นคนยังไงอะ
character ของนิวก็จะเป็นคนอ่อนไหวครับแล้วก็ จะถูกมักโดนเอาเปรียบตลอดครับเพราะว่าเขาเป็นคนอ่อนไหวง่ายเพื่อนๆจะชอบแกล้งบ่อยๆครับผมใช่แล้วก็เป็นลูกคุณหนูนิดนึงแล้วก็เขาจะชอบใส่ใจคนอื่นครับ
อาทีนี้ย้อนกลับไปในวันที่ตัดสินใจมา cast ซีรีส์เรื่องเนี้ยอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะเออมา cast
จริงๆตูนยังไม่มีประสบการณ์ทางทางด้านการแสดงเลยครับก็จริงๆอยากชอบการแสดงมาตั้งนานแล้วแบบว่าไปเรียน acting มาหลายที่หลายรอบมากครับแล้วก็อยากมา cast เพื่อเป็นประสบการณ์แบบว่าใช้ใช้ประสบการณ์จริงๆเพื่อมาเล่นการแสดงครับผม
ซึ่งบทที่เขาเอาไป cast อ่ะมันมีบทเจษกับบทนิวในวันนั้นเราหยิบบทไหนไป cast
วันนั้นน่าจะหยิบบทเจ็ตไปครับใช่
หยิบบทเจษแล้วถูกเปลี่ยนบทไหม
ไม่
ถูกเปลี่ยนให้ cast เป็นนิวไหม
ใช่ครับจริงๆตอนแรกอ่ะตูนจะอยู่ในแก๊ง แอล จี บี ที ด้วยซ้ำเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะอยู่ในแก๊งนั้นแล้วก็พี่พี่วูดดี้เดินมาบอกว่าให้หนูเป็นแบบว่าแบบว่าเป็นคู่จิ้นไหมเลยก็เปลี่ยนบทเป็นอยู่แก๊งคู่จิ้นแทนนะครับใช่
อืมแปลว่าคือหวังแรกเราอ่ะไม่ได้หวังว่าจะเป็นตัว main ที่เป็นตัวนิวเพราะบทนิว
ใช่ตอนแรกตอนแรกก็ไม่ได้หวังว่าจะเป็นตัว main ใช่ขนาดนั้นเหมือนกันครับตอนแรกก็คือแต่ก็เคยดูนิวแต่ก็นิวก็เหมือน character ก็คล้ายๆกับเราอยู่แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะแบบเป็นตัว main ครับใช่
แล้วทีนี้ในเมื่อมันวันที่เรามาเวิร์กช็อปแล้วเราเป็นเหมือนคู่แรกที่ถูกเรียกให้ยืนขึ้นมาแล้วถูกชี้ว่าเป็นนิวเลยในวินาทีที่รู้ว่าเฮ้ยกูได้เป็นนิว
โอ
รู้สึกยังไง้
ตอนนั้นตื่นเต้นมากว่าแบบว่าตัวเองจะเล่นเป็นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็คาดหวังว่าอืมเราน่าจะเหมาะกับการเป็นนิวแล้วพี่วูดดี้บอกว่าโอ้ยตัวนั้นเป็นนิวก็ดีใจมากมาก <laughs> แบบว่าดีใจมากที่แบบว่าเขาเห็นศักยภาพของเราว่าได้รับบทเป็นเป็นนิวได้อะครับใช่
ใช่เพราะว่าบทนิวเป็นบทเดียวที่นางไม่ถามพี่มันนางล็อกมงไว้แล้วว่า
โอ้ย
ว่าจะเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วแล้วทีนี้พอณวันที่รู้แล้วนิวในเวอร์ชั่นของตูนนะจะเป็นนิวในแบบไหน
นิวในเวอร์ชันของตูนตูนว่าอาจจะใส่ความแบบว่าสดใสเข้าไปด้วยเพราะว่าอาจจะ ไม่อ่อนไหวขนาดนั้นหรือเปล่า อาจจะอ่อนไหวน้อยกว่า เพราะว่าตัวตนตูนจริงๆอะเป็นคนเมื่อก่อนอะเป็นคนยอมคนมากๆโดนโดนเอาเปรียบมากๆครับแล้วก็แบบหลังจากนั้นก็แบบพยายามสู้คนมากขึ้นใช่ก็เลยบทนิวก็อาจจะอ่อนไหวน้อยกว่านิดนึง
แปลว่าในในความเป็นตูนกับในความเป็นนิวมันก็มีหลายอย่างที่คล้ายกันอยู่
ใช่มีหลายอย่างที่คล้ายกันเลยครับ
อ่ะถ้ามาถึงวันนี้ถามถึง feedback เนาะพอเราเราจะได้เล่นมันแน่นอนแล้วมันกำลังจะพอมันเสร็จอ่ะมันจะมีคนได้เห็นแล้วเนาะคาดหวัง feedback จากจากหลังจากที่ซีรีส์ on feedback ที่จะกลับมาถึงเราอ่ะคาดหวังว่ามันจะมี feedback ยังไง
ตูนก็คาดหวังว่าเออจะมีชื่อเสียงนะครับจากซีรีส์เรื่องนี้ครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนิวในเวอร์ชั่นของตูนหวังว่าจะชอบคู่ตูนด้วยเจ็ดนิว หวังว่าทุกคนจะชอบคนดูทางบ้านจะชอบเหมือนกันครับแล้วก็ จริงๆอยากให้พี่ๆทีมงานทุกคนแบบอยากให้พี่ๆทีมงานทุกคนภูมิใจว่าแบบว่าเออเลือกถูกคนนะ ว่า เจ็ดนิวคนนี้แหละจะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะแล้วทีนี้คำชมไหนที่ที่เราได้ยินแล้วมันจะฮีลใจแบบเหนื่อยมาหรือว่า ตรากตรำมากับมันทั้งหมดคำชมไหนที่ถ้ามีคนพูดคำนี้กับเราแล้วมันจะแบบ ทำให้เราใจฟูที่สุด
ครับมันเป็นการแสดงเนาะถ้าเขาบอกว่าเออเล่นดีว่ะก็คงแบบเว้ยเราเล่นได้เราทำได้ก็คงดีใจมากๆครับใช่
เราในวันนี้ ตูนอยากบอกอะไรกับตูนในวันที่ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายเสร็จ
ก็อยากจะบอกว่าเออแบบ ไม่ต้องเครียดจอยๆแบบว่าจอยๆแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเครียดขนาดนั้นอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าทำได้เราทำได้เราจะเป็นนิวในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแบบของเราเองครับ
จอยๆแต่ไม่ปล่อยเบอร์เนาะ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยเบอร์ต้องจำบท ครับ
อ่ะแล้วถ้าตูนในวันนี้อยากบอกอะไรกับนิวที่เรากำลังจะไปเป็นเขาให้ทุกคนได้เห็น
ก็ อยากบอกอยากบอกนิวว่า อย่าอ่อนไหวขนาดนั้น <laughs> ในตัว character นะครับอย่าอ่อนไหวขนาดนั้นอย่าให้คนโดนเอาเปรียบขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องแบบว่าอยู่ตัวรอดด้วยตัวเองเราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองครับผม